บ้านกันค่ะทุกคน ไปตัดขาเห็ดซอยกันกับต้อเด้อจ้าบัดนี้จ้า ต้อพาทุกคนกลับบ้านเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นจะบ่ายสี่โมงเนาะค่ะ แต่ว่ามืดมากนะคะ ทุกคน เดี๋ยวต้อสิปิดแฟลชให้เบิ่งเนาะค่ะว่ามืดขนาดใดจ้า นี่ค่ะ เดี๋ยวต้อพาทุกคนกลับบ้านแล้วเนาะค่ะบัดนี้จ้ามืดแล้วค่ะพี่น้อง มืดแล้ว คุณ เส้นทางน้ำปลาเนาะจ้า แกงหน่อไม้ส้มนะคะ ทุกคน แกงหน่อไม้ส้มใส่อ่าใส่กระดูกหมูอ่อนนะจ๊ะ แล้วก็เห็ดถัดเนาะค่ะต้อต้อต้มเห็ดถัดนี่ต้อสิต้อสิป่นเนาะค่ะต้ออยากกินป่น สิอยากกินป่นนำค่ะเห็ดถัดอ่อนๆเนาะจ้ะพี่พี่น้องค่ะ เก็บเห็ดมาแล้วก็สิมานั่งตัดขาเห็ดแต่ว่าสิทำกับข้าวกินก่อนเนาะจ้ะนี่ก็ ทำกับข้าวสองอย่างนะคะ วันนี้ค่ะ หิวข้าวหลายเนาะจ้ะ แกงหน่อไม้ส้มใส่กระดูกหมูอ่อนแล้วก็สิซุปเห็ดเนาะค่ะพี่น้องซุปเห็ดถัดเนาะจ้ะป่นน่ะพี่น้องต้ออยากกินป่นจ้ะ มีต้อเพิ่นก็สิเฮ็ดนี่เนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดอ่าทอดหมูเนาะจ้ะ เพิ่นสิทอดหมูเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดเอง ส่วนต้อก็สิ กินแกงหน่อไม้ส้มเนาะค่ะแล้วก็สิซุปเห็ดเนาะค่ะ Jag sa du ska frite ไอ้ fritera ไอ้ kött grytkött หกอยู่เด้อค่ะครัวต้อก็หกหกเด้ค่ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกเนาะค่ะครัวเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ
Nej.
Vad letar du på? <laughs> อุ้ยพ่อครัวตำปกๆอืม เฮ็ดงานมาเมื่อยๆมาเฮ็ดกินเองเดะค่ะพี่น้องต้อก็เฮ็ดของต้อเพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นเนาะจ้าเพราะว่า บ่มีเวลาเฮ็ดให้สามีกินน่ะค่ะก็ยังเก็บเห็ดอยู่ค่ะแต่ เฮ็ดแนวกินกินข้าวเรียบร้อยก็สิพาทุกคนนั่งอ่า ตัดขาเห็ดต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
nittio procent blev kvar i.
Vad sa du älskling? อืมพูดน่ะพ่อครัวจ้า เอ้า ดู
Den var inte lika effektiv.
เอา du inte säga hej F C เลยเนี่ย F C
Hej F C.
อ๋อ โอเค โอเคจ้ามานี่ต้อก็สิซุปเห็ดของต้อต่อเนาะจ้าให้เพิ่นเฮ็ดของเพิ่นก่อนมันเคียงกันนะพี่น้องรู้จักคำว่าเคียงกันบ่จ้า อืมพ่อครัวจ๋า แกงหน่อไม้ส้มใส่กระดูกหมูอ่อนจ้ะค่ะใส่เห็ดอ่า มันสิเป็นหน่อไม้ส้มขวดเนาะค่ะแล้วก็สิมีต้อสิเอาใส่เห็ดไอ้ทัดนำเนาะค่ะแล้วนี่ต้อซุปเห็ดทัดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมากินข้าวนำต้อเด้อจ้ามาเนี่ยแซ่บๆนำกันเนาะจ้ามาพี่น้องเอ๋ย ซุปเห็ดทัดเนาะค่ะ ซุปเห็ดทัดกับแกงหน่อไม้ส้มจ้า
มาถึงบ้านแล้วค่ะ เอฟ ซี ขาวันนี้มาตัดอันเห็ดซอยต้อเด้อจ้ามื้อนี้ ที่ล่าวล่าวมาตรงวินาทีสุดท้ายแหละค่ะ วินาทีสุดท้ายกะ ไอ้ เบิ่งได้ค่ะดอกเห็ด มันค่ำไหมคะพี่น้องขาก็เลยมาอัน เสียวมาตัดอยู่บ้านก็มาเว้ากับ เอฟ ซี หน่อยหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่ในป่าก็ มันมืดมันค่ำมันไม่เห็นเห็ดวินาทีสุดท้ายอีหลีเนาะจ้า มาเด้อค่ะมาตัดเห็ดซอยต่อเด้อจ้าไอ ปีนี้คือสิบ่ได้ตากเห็ดดอกเนาะพี่น้องเนาะ ต่อคือสิบ่ได้ตากเห็ดอันไว้ถ้าไปเมืองไทยดอกจ้าเพราะว่า เบิ่งแล้ว ต่อก็คือสิเก็บขายจนหิมะลงนะคะพี่น้องเก็บขายพอได้ใช้เนาะค่ะพอได้มีเงินใช้ ใส่ใจในครอบครัวเนาะค่ะพอบ่ได้จกในกระเป๋าเนาะค่ะก็ อีกอย่างหนึ่งก็ เป็นการย่าง เอาอากาศนำค่ะพี่น้องออกกำลังกายนำเนาะค่ะ ถ้ามื้อใดบ่ได้ย่างออกกำลังกายบ่ได้เข้าป่าสิกะอุ้ยแข้งขาต้อล่ะเป็น ปั้นแหมพี่น้องนอนยามกลางคืนเป็นปั้น บ่ดีเลย ก็ได้ย่างเข้าป่าหาเห็ดจั่งซี้ไคแน่อยู่จ้า ได้หลายอยู่เดะค่ะพี่น้องเต็มอยู่ดอกงามๆดอกงามๆจ้า ว่าสิได้ตากเห็ดก็คือสิบ่ได้ตากดอกเนาะจ้าพี่น้องค่ะ <laughs> มันอากาศอากาศอ่า ฝนตกลงมาอีกแล้วจ้าฝนตกลงมาอีกเห็ดก็งามขึ้นอีกค่ะเห็ดงามอีกแล้วนะจ้า ตอนนั้นเห็ดแห้งตอนนี้ตอนนี้เห็ดเปียกอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่า ก็สิได้เก็บอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายก็อาจเป็นไปได้เพราะค่ะเพราะว่า อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้า พยากรณ์อากาศเพิ่นบอกว่าหิมะกับฝน เนาะค่ะหิมะกับฝนมาแล้วค่ะ แต่ว่าก็บ่มั่นก็บ่แน่คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ติดลบเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็แห้งแล้งเนาะค่ะก็บ่บ่บ่แน่นอน ก็ไคแน่อยู่ค่ะมื้อนี้หมานอยู่เนาะพี่น้องเนาะเก็บไปเก็บมากับหมานอยู่ สรุปมื้อนี้ก็ได้อยู่หกกระตาอยู่เนาะค่ะพี่น้องหกกระตาอยู่เนาะ กระตาต่อก็บ่แม่นธรรมดาเดะค่ะเนี่ยกองเบ้อเร่อเบ้อร่ากระตา กระตาละหกโลเจ็ดโลอยู่เดะจ้ะพี่น้อง อาจสิได้หนักกว่านั้นเพราะว่ามันเปียกเนาะค่ะเห็ดมันเปียก คันคันอากาศหมอกลงสิมันเปียกสิน้ำล้วนๆเนี่ยพี่น้องเนี่ย ชั่งน้ำหนักได้ดี กะต่อก็สิบ่ได้เว้าหลายดอกเนาะค่ะพี่น้องก็มานั่งตัดขาเห็ดให้พี่น้องเบิ่งนิดๆหน่อยๆนะจ้า เบิ่งนะคะเห็ด คันขอบดำสิต้อก็สิเฮ็ดออกเนาะจ้ะ มื้อนี้ กลับมาถึงบ้าน ก็มาทำกับข้าวกินเนาะค่ะทำกับข้าวกิน แกงหน่อไม้ส้มใส่กระดูกหมูอ่อนเนาะค่ะแกงหน่อไม้ส้มใส่กระดูกหมูอ่อนแล้วก็ ต้อก็เลยเอาเห็ดอันนี้ไปไปซุปกินเนาะค่ะพี่น้องเอาไปซุป อาบน้ำอาบหนองเสร็จเรียบร้อยกินข้าวเรียบร้อยก็มานั่งตัดขาเห็ดนี่แหละค่ะพี่น้อง ส่วนอันคุณชายเพิ่นก็ทอดอัน ทอดหมูเนาะค่ะทอดหมูกินกับข้าวเอง ต่างคนต่างทำงานมาก็เหนื่อยล้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเองค่ะต้อกับโทมัสบ่ได้ยากเลยค่ะพี่น้อง กินหยังก็กินได้แต่ว่าก็ว่ากินง่ายก็บ่ง่ายเด้อค่ะโทมัสกินยากแน่อยู่แต่ว่าก็เว้าเรื่องทอดหมูแล้วเพิ่นมักหลายเนาะค่ะ ต้อก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายนะคะขอบคุณมากๆนะคะ เอฟ ซี ทุกๆที่ทั่วประเทศไทยนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ทั้งประเทศเพื่อนบ้านด้วยค่ะต้องขอบคุณหลายๆนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจดู คลิปต้อหล่าพาเพลินนะจ้า ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะพี่น้องแล้วก็เพลินในการเก็บเห็ดนำต้อนะจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆคลิปเก็บเห็ดนี่ก็คืออาจจะต้อจะพยายามเอาลงให้ได้ครบเดือนนี้นะคะพี่น้องขาหลังจากเดือนนี้ก็คือสิเบิดคลิปเก็บเห็ดนะคะอาจจะมี ให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆต้อก็อาจสิ เฮ็ดไฮไลท์ให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆหรือว่า จะมีกิจกรรมอย่างอื่นมาให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากหมดสิ้นเดือนนี้ก็คงจะเป็น ฤดูกาล หมีจำศีลนะคะพี่น้อง <laughs> หมีจำศีล หมีหมีหมีขาวหมีจำศีลนะคะเพราะว่าอ่า บ่มีหยังเฮ็ดก็คืออยู่ในถ้ำนะในในถ้ำแล้วก็กินกับนอนนะคะพี่น้องค่ะทำงานกลับมาแล้วก็กินแล้วก็นอนนะคะ เรียกว่าหมีจำศีลนะคะ ก็สิอ้วนตูอ้วนตุ้ยขึ้นอีกนะคะจำหมีจำศีลหมีบ่กินข้าวเลยแต่ว่าหมีต้อนี่หมีต้อนี่กินข้าวเลยจ้ะพี่น้อง กินเบิดมื้อจนว่าอ้วนตูอ้วนตุ้ยแล้วค่ะ เครื่องออกกำลังกายก็มีครบทุกอย่างนะคะพี่น้องเห็นไหม มีครบทุกอย่างยังไม่ได้มาโชว์ก็มีค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าเอามานั่งดูค่ะ เอามานั่งกินกาแฟเบิ่งจ้ะพี่น้อง นั่งนั่งดื่มกาแฟอยู่ห้องกระจกนี่แล้วก็สิเหลียวเบิ่งห้อง เดี๋ยวดูอ่าดูการเครื่องออกกำลังกายว่าอู้ถ้าฉันออกท่านี่ท่านี่ฉันก็สิจ่อยมองหันมองนี่จินตนาการนะคะพี่น้องจินตนาการไปเรื่อยๆ <laughs> แต่ว่าก็ ขี้คร้านออกละพี่น้องว่าง่ายๆขี้คร้าน จะบอกว่าไม่มีเวลามันก็บ่แม่นนะคะพี่น้องเวลาเยอะมากแต่ขี้คร้านค่ะ การออกกำลังกายมันบ่เป็นเรื่องสนุกเด้พี่น้องถ้าได้ออกแล้วก็เซาบ่เป็น ถ้าได้ออกว่าจะออกจัก เอ๊ะ จักสามสิบนาทีกันนะว่าเด้ ต้อเคยออกกำลังกายนะคะ อ่า ว่าสิออกจักสามสิบนาทีมันบ่แม่นนะจ๊ะพี่น้อง ก็ซ้ำไปเก็บเห็ดล่ะค่ะ ยิ่งออกกำลังกายก็ยิ่งสนุก ออกเป็นชั่วโมงพุ่นนะคะพี่น้องจ๋า ถ้าได้ออกกำลังกายแล้วเล่นเป็นชั่วโมงม่วนไปหน้านะคะ เพราะว่าเปิดเพลงเต้นนำไปนำเนาะค่ะพี่น้อง เปิดเพลงไปนำแล้วมันม่วนนะคะ เว้าหลายเนาะพี่น้องเนาะ ต้อเว้าหลายๆสิคันพี่น้องบ่อยากฟังเสียงก็ปิดลำโพงเด้อจ้า ปิดลำโพงได้ แต่ว่าอย่าว่าเว้าเว้าหลายหลายอันอันเซาเป็น เอฟ ซี ดอกอย่าว่าเด้อพี่น้องเอ้ยจังใดก็เป็น เอฟ ซี ต่อไปเรื่อยๆเด้อจ้าติดตามต่อเด้อพี่น้องจ๋า บางครั้งก็เว้าน้อยบางครั้งก็เว้าหลายคนเนาะอืม คนเรา มองในสิ่งที่ดีแล้วก็มีความสุขนะคะพี่น้อง จิตใจเฮามองว่าเออมีความสุขเด้เบิ่งอันนี้มีความสุขเฮาก็มีความสุขค่ะถ้ามองแต่จิตใจมองว่าโอ๊ยบ่มีความสุข มันก็สิบ่บ่มีความสุขเด้ค่ะพี่น้องค่ะ เราต้องมองอะไรให้มันมีความสุขเราจะได้มีความสุขนะคะ อย่าเพ่งเล็งถ้าเพ่งเล็งมันสิรู้สึกแบบหงุดหงิดนะคะ เราไปเรื่อยๆเหมือนดูหนังเนี่ย คือต้อตัดขาเห็ดเนี่ยมือซ้าไวๆเนี่ยยามต้อเก็บเห็ดอยู่ป่ากับมือจังซี่พี่น้องมือนึงจับกล้องสิเนาะค่ะต้อสมมุติเบิ่งมือนึงจับกล้องมือนึงก็เฮ็ดจังซี่เนาะค่ะบางทีก็ อันมีดอยู่มีดอยู่ขากล้องแล้วเทียก็จับ <laughs> จับอันนี้มา <laughs> ทรหดอดทนอีหลีแบบลำบากอยู่เดะค่ะพี่น้องเฮ็ด YouTube นี่ก็ลำบากอยู่เด้อจ้าบ่แม่นว่าบ่ลำบากเด้ ถึงอยากได้เห็ดถึงอยากเฮ็ด YouTube ถึงอยากให้พี่น้องได้เห็นเห็ดอัน อุ้ยว่าสิบ่ตัด ว่าสิบ่ถ่ายคลิปดอกซะดิว่าสิยาวเอาเห็ดจักหน่อยเพิ่นว่าดิ บัดเห็นดอกดอกเห็ดหลายๆงามๆสิอุ้ยอุ้ย อยากให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้เพิ่นว่า ก็จกกล้องออกมาถ่ายอีกนะคะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดอยู่พอส่ำนี้ล่ะ มันเป็นเสพติดไปแล้วแหมจ้ะ ต้อเคยเว้านะคะพี่น้องว่าต้อก็แบบว่าบางครั้งต้อก็หมดกำลังใจว่าอุ๊ย สิบ่ทำ YouTube ต่อไปแล้วจะได้ว่ามันล้ามันเมื่อยนะคะพี่น้องมันมันใช้สมองมัน ว่าบ่ใช้สมองก็ใช้อยู่เด้จ้ะพี่น้อง ใช้สมองใช้ความคิดอยู่เด้จ้ะแบบว่ากว่าจะได้คลิปหนึ่งคลิปหนึ่งมาเนี่ยจ้ะ ก็ว่าสิเซาเฮ็ด แต่ว่ามันเป็นเสพติดเข้าไปแล้วจ้ะพี่น้องถ้าเราเข้ามาเหยียบตรงนี้แล้วยากที่จะ เลิกได้ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ยากที่สิเลิกได้นะจ๊ะต้อก็ว่าสิจะจะเยอะนะจ๊ะแต่ว่า ก็คือสิบ่เลิกหรอกค่ะเดี๋ยวมันสิเลิกมันสิเลิกไปเองดอกเนาะพี่น้องเนาะ มันสิเลิกมันเลิกไปเองดอก คิดว่าจะเลิกแต่เลิกไม่ได้ค่ะ ว่าจะเลิกแต่เลิกก็เลิก <laughs> แต่เลิกไม่ได้นะพี่น้อง เดี๋ยวสิเป็นอาภาพรให้พี่น้องเบิ่งจักพักนะ เว้าเรื่องอาภาพรนี่ต้อก็มักมักตัวพี่น้องค่ะ มักบ่มักก็ตัวตั้งชื่อลูกสาวว่าอาภาพรพู้นแหล้วพี่น้อง ต้อก็ได้ โอเคค่ะ ต้อก็สิตัด อ่า เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ สามีว่าสิมาซอย แต่ก็นั่งเบิ่งโทรศัพท์อยู่หั่นล่ะค่ะนั่งเบิ่งอยู่หั่นล่ะโทรทัศน์กับโทรศัพท์ เปิดโทรทัศน์ไปแต่ว่าตาเบิ่งโทรศัพท์เนาะค่ะ บอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปช่วยเธอนะว่า แล้วได้พี่น้อง ต้อบ่เอิ้นดอกต้อเฮ็ดเองมันหน่อยๆหนึ่งค่ะ มันก็ตาเดียวหนึ่ง ก็สิ ไปแล้วนะคะพี่น้องค่ะ เลิกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน